รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการบันเทิงอมไรไรตี้
ไข่มุกพรรณราย พิธีกรดำเนินรายการ สวัสดีค่ะ พบกับพี่ไข่มุกพรรณราย เช้าสดใสแบบนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่มุกก็จะมาเสริมพลังบุญสายโมนะคะ แล้วก็พลังมงคลชีวิตนะคะ ให้กับผู้ชมนะคะ ได้รับชมช่วงดีๆกับมหาชนคนบุญไทยแลนด์แดนไทยค่ะ ไปรับชมกันเลย
บันเทิงห้าวาไรตี้ช่วงมหาชนคนบุญ บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิงห้าวาไรตี้ ในช่วงมหาชนคนบุญค่ะ และวันนี้ไทยแลนด์แดนไทยไปกับสูตรนะคะ มีสาระน่ารู้อย่างไร ตามมาเลยค่ะ
น้ำใจไทยแลนด์แดนไทย ไปด้วยกันเถอะจะเปิด
บันเทิงห้าวาไรตี้ช่วงมหาชนคนบุญ ไทยแลนด์แดนไทยพาเที่ยว ณ ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกง วัดคลองเขื่อนโพธิมุตาราม ตำบลคลองเขื่อน อำเภอคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทรา ได้ยินเสียงเจ้ยแจ้ว
นิยมสิบสองประการ
แว่วมาจากริมแม่น้ำ
หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ของเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดคลองเขื่อน
สองซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้สามกตัญญูพ่อแม่สุขหัวใจสี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชาห้ารักษา
วัดคลองเขื่อนโพธิมุตาราม พระอธิการนพพงศ์กันตสีโลเจ้าอาวาส ท่านได้เล่าเรื่องอัศจรรย์ของหลวงพ่อใหญ่ พระสถิตธรรมธร อดีตเจ้าอาวาส ในวันประชุมเพลิง จู่ๆ ก็มีฝนตกแบบโปรยบางๆ
ตอนที่พระราชทานเพลิงเนี่ย <coughs> ฝนเนี่ยได้โปรยมา โปรยเป็นละอองน้อยๆ ทั้งๆที่ฟ้าเนี่ยโปร่ง
หลังจากเสร็จพิธี เช้าวันรุ่งขึ้น สัปเหร่อก็ทำหน้าที่เก็บอัฐิ พอได้เจอส่วนกะโหลก ก็ต้องแปลกใจว่า ส่วนมันสมองในกะโหลกศีรษะ ทำไมกลายเป็นใยไหมเบาๆ เหมือนปุยนุ่น ฟูอยู่เต็มกะโหลก จึงได้หยิบเอามาให้ท่านเจ้าอาวาสดู
ก็เปิดกะโหลกของท่านเพื่อจะเอากะโหลกเนี่ยมาเก็บใส่ในถุงในห่อผ้านะ ปรากฏว่าพอเปิดกะโหลกของท่านออกมาแล้วเนี่ย มันเป็นไหม มันจะเป็นไหม พอเปิดกะโหลกออกมาแล้วข้างในจะเป็นไหม นะ เป็นคราบ
เนื่องจากวัดคลองเขื่อนมีตำรับตำราโบราณ วิชาอาคมสืบทอดต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น ถึงเจ้าวาดรูปปัจจุบัน พระอธิการนพพงศ์กันตสีโล ท่านอายุได้ ยี่สิบ ปีครบบวช ก็ได้บวชทดแทนคุณบิดามารดาจนถึงบัดนี้ สิบพรรษา และท่านได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อใหญ่ ร่ำเรียนวิชาต่างๆ อักขระอาคมตำราโบราณอย่างถูกต้อง และได้ให้คำปรึกษาปัญหาต่างๆของญาติโยมเสมอมา
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง วัตถุมงคล นะที่โบราณอาจารย์ครูบาอาจารย์ได้เขียนลงตำราใบข่อย นะแล้วก็สืบทอดมาจนถึงอาตมาเนี่ย นะเขาเรียกว่าเบี้ยแก้
ได้ปลุกเสกและสร้างวัตถุมงคล เพื่อให้ศิษยานุศิษย์และผู้มีศรัทธาได้บูชาติดตัวเสริมสิริมงคลให้พ้นภัย และเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุต่อไป
เนี่ยอันนี้ก็คือในส่วนของ อานุภาพของเบี้ยที่ ครูบาอาจารย์โบราณเนี่ยได้ เล่าขานสืบกันมาอาตมาก็ได้ตำรามาสืบ วิชามา
น้ำใจไทยแลนด์แดนไทย
ไทยแลนด์แดนไทยพาไปที่วัดเขาตะแบก ตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เนื่องจาก บนเขามีต้นตะแบกจำนวนมาก ต่อมาได้ขึ้นเป็นวัดเขาตะแบก และได้รับอนุญาตให้สร้างวัดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ปัจจุบัน พระครูยานประยุทธ์เป็นเจ้าอาวาส บริเวณที่ตั้งวัดเป็นเชิงเขาพื้นที่ส่วนใหญ่ติดเขา ล้อมรอบด้วยป่าและสวนยาง วัดยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ตั้งอยู่บนยอดเขา มีสกายวอล์กสะพานกระจก จัดทำเป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างเขาสองลูก สูงจากพื้น สองร้อยห้าสิบหก เมตร ยาวกว่า สองร้อย เมตร ไปต่อหรือจะหยุดแค่นี้ดี ไปต่อเถอะค่ะนู้น ไปนมัสการหลวงพ่อโสธรกันค่ะ จุดสักการะองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธร องค์สูงใหญ่ประดิษฐานอยู่บนยอดเขา โดดเด่นดูสง่างามมาก วัดเขาตะแบกจัดเป็นวัดที่เปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ธรรมชาติที่สวยงาม เดินขึ้นเขาได้สัมผัสกับป่าเขาธรรมชาติอย่างแท้จริง ระหว่างทางจะเห็นริบบิ้นที่นักท่องเที่ยว ผูกไว้อย่างมากมายเพื่อขอพร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะเนี่ย
อ๋อ ผูกโบขอโชคขอลาภค่ะ สีเหลืองนี่ก็เป็นงานเจริญรุ่งเรือง สีน้ำเงินเกี่ยวกับครอบครัว
ครอบครัวเป็นสุข
เงินไหลมาเทมา ครอบครัวเป็นมีความสุข
เอาละเดี๋ยวตามไปชมต่อเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
เดินทางต่อไปสู่จุดมุ่งหมายสกายวอล์กหรือสะพานกระจก ท้าทายคนใจกล้า เดินข้ามสะพานชมทัศนียภาพที่งดงามยิ่งนัก นับว่าเป็นจุดชมวิวที่พลาดไม่ได้
น้ำใจไทยแลนด์แดนไทย ไปด้วยกันเถิด
ช่วง ปากท้องต้องอร่อย ขอแนะนำสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศเย็นสบาย ไปที่ร้านลำพูริมแม่น้ำบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเลยค่ะ
วันนี้เรามาที่ร้านลำพูจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ และตรงนี้เป็นร้านของเอ่อหุ้นส่วนของคุณพี่หน่อย
อาหารจานเด็ดของทางร้าน ปลาช่อนลุยสวน ด้วยกลเม็ดเด็ดพลาย ต้องปลาช่อนแปดริ้วตัวใหญ่ๆ แร่ได้ถึงแปดริ้ว
ในน้ำลุยสวนเนี่ยนะคะก็จะมีสมุนไพรหลายชนิดแล้วแต่ช่วงฤดูกาลนะคะ
ต้มยำกุ้งแม่น้ำมะพร้าวอ่อน ละเมียดละไมตั้งแต่เขาบอกว่าที่นี่เขาใช้กุ้งเป็นๆเน้นความสดใหม่ได้ใจกันเลย เมนูทอดมันกุ้งไข่เค็ม จัดเป็นเมนูที่โดดเด่น เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านคิดขึ้นเอง ขอบอกว่าถูกใจมากๆ
แปลกมากเพราะไม่เคยเห็น
ค่ะค่ะจะรสชาติหวานหวานมันๆนะคะ
อันนี้ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
ค่ะ
หอยเชลล์ผัดฉาหน้าตาน่าทาน ถูกใจไปลิ้มกินอร่อยแบบแซ่บๆ ปูหล่นเขาคัดสรรเนื้อปูมาจากทะเลแบบจุกๆ เน้นความสดใหม่ได้รสชาติแสนอร่อย รู้แล้วต้องชิม แวะมาที่ร้านลำพู เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
และช่วงต่อไปนะคะ ไปพบกับช่วงละครสุภาษิตสอนใจ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ไปนั่งก่อนลงกัน
น้องๆอย่าซนนะ พี่จะไปดูเครื่องเขียนตรงนู้นก่อน
ค่ะ ลงขันหม่ำลูกชิ้นกัน โห เงินเยอะเลย แบบนี้ซื้อได้หลายไม้เลย งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อกัน เดี๋ยวเราสองคน ไปกันนะพวกเธอรออยู่นี่นะ โอเค โห ของลูกชิ้นหน่อยค่ะ ของอร่อยมาแล้ว อุ้ยน่าทานจังเลย ยามี อร่อยไหมซื้ออีกไหมล่ะ ปกติเราก็ไม่ค่อยกินแบบนี้ อ้าวทำไมอ่ะ ก็พี่ชายของบอเขาขี้เหนียวอะสิ ไม่แค่ประหยัด อยากกินกี่ก็ต้องลงขันเพิ่มกัน อ้าวของเธอเหรอโบ อุ๊ยปวดท้องอ่ะ งั้นพวกเธอกินไปก่อนนะ เดี๋ยวไปห้องน้ำแป๊บ โอเค มีแค่นี้เอง จะลงขันได้ไงอ่ะ
อ้าวโบทำไมมานั่งตรงนี้ล่ะ
อืม คือ อ้าวของเธอเหรอโบ อุ๊ยปวดท้องอ่ะ งั้นพวกเธอกินไปก่อนนะ เดี๋ยวไปห้องน้ำแป๊บ โอเค มีแค่นี้เอง จะลงขันได้ไงอ่ะ เห็นพี่เอาแต่หยอดกระปุก ให้น้องอดกินงอนและ
โอเคงั้นอยากกินอะไรเดี๋ยวพี่พาไปซื้อ
งั้นก็ไปหาเพื่อนๆกัน เธอก็ไม่ได้ลงขันเธอก็ไม่ได้กินนะ ไม่เป็นไรหรอก
งั้นลงขันกันเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวพี่จ่ายให้โบเอง
ลงขันคนละยี่สิบบาทค่ะ ไม่เห็นพี่พลอยทานอะไรเลย
อ๋อไม่เป็นไรพี่กินมาจากที่บ้านตั้งเยอะแล้วเดี๋ยวพี่กลับไปกินต่อที่บ้าน
มาก็ต้องมาเจาะมากินสิมันเป็นของอร่อยนะ
จ้ารู้แล้วเดี๋ยวพี่ไปธนาคารแป๊บ
ไปฝากเงินล้านเหรอคะ
ก็ประมาณนั้นแหละไปก่อนนะ
ไปซื้อตุ๊กตากัน มาที่นี่ต้องมาร้านโกว้าวมีแต่ของน่าซื้อเลย พี่บอยใจร้ายอยากได้ตุ๊กตาเหมือนเพื่อนพี่ก็ไม่ซื้อให้
ไม่เอาไม่เอาเปลืองเงิน ไปกินไอติมดีไหม
เย้ไอติมเพื่อนๆไปกินไอติมกัน ไอติมไปไป
กินไอติมกัน
พี่บอยแค่เหรียญบาทเองช่างมันเถอะ
ต่อให้กี่บาทเราก็ต้องเก็บเงินไว้ใต้ถุนร้าน
เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านคืออะไรคะความหมายคืออะไรคะพี่บอย
การเก็บเล็กผสมน้อย หรือการเก็บอะไรบางอย่างให้เป็นจำนวนหนึ่งเพื่อทำอะไร เหมือนการเอาเงินหยอดกระปุกเช่นกัน
เอาเงินที่โรงเรียนมาหยอดกระปุกใช่ไหมคะ
นั่นแหละ งั้นน้องๆมีกระปุกหยอดกันไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
งั้นพี่พาไปซื้อกระปุก จะได้มีเอาไว้เก็บเอาไว้เที่ยวด้วยกัน
ไปซื้อกระปุกกันค่ะดีเลย หนูซื้อกระปุกให้ค่ะ
ช่วงวันหยุดพักผ่อน อยากจะชวนคุณพ่อคุณแม่และน้องๆหนูๆไปทำกิจกรรมยามว่าง เสริมทักษะเพิ่มศักยภาพให้กับน้องๆนะคะ ที่ BigTreeคาเฟ่ จังหวัดนนทบุรี โดยน้องไอด้าและหนูน้อยหลานาคิดไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ หนูชื่อน้องไอด้าค่ะ สวัสดีครับ ผมข้าวครับ สวัสดีค่ะน้องขวัญค่ะ สวัสดีจ้าน้องไออิงจ้า สังจ้า สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องอิงอิงค่ะ ช่วงลาน่าคิสไปกินไปเที่ยวเรื่องเดียวกัน ที่ The Big T Cafe and Restaurant จังหวัดนนทบุรีค่ะ นึกถึงคาเฟ่ นึกถึงเครื่องดื่มอร่อยอร่อย ที่นี่มีอะไรทานบ้างนะ ไอด้าเลือกทานอะไรไปรับชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในคาเฟ่กันเลยค่ะ กินอาหารเสร็จแล้วไปต่อกันที่บ่อปลากันค่ะ นั้นเราไปต่อด้วยให้อาหารและเล่นกับน้องกระต่ายตรงนั้นกัน เดี๋ยวเราไปให้อาหารกระต่ายกัน เย้ เย้ เดี๋ยวเราไปเล่นสนุกที่บ่อทรายกันนะคะน้องๆ มาถึงบ่อทรายกันแล้วเล่นกันเลย โห เครื่องเล่นเพียบเลย รออะไรกันล่ะ ไปเล่นกันเลย โห เครื่องเล่นเพียบเลย รออะไรกันล่ะ ไปเล่นกันเลย เล่นเสร็จแล้วเราไปต่อกันที่จุดเวิร์กช็อปกันดีกว่าค่ะ ไประบายสีพวงกุญแจกัน เฮ้ นี่คือผลงานของไอด้าและเพื่อนๆค่ะ ระบายสีเสร็จแล้วไปต่อด้วยสระว่ายน้ำกันดีกว่าค่ะ นี่ก็คืออีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของที่นี่ค่ สาดน้ำเกลือสนุกได้ทั้งวันเลยค่ะ ก่อนที่ไอด้าจะขอตัวไปเล่นน้ำขอปิดคลิปนี้ ฝากติดตามร้านน่าคิดครั้งต่อไปด้วยนะคะ
วันนี้ทานอะไรดีคะ แนะนำเลยที่ sizler
สวัสดีค่ะที่ sizler โรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานนะคะ เปิดบริการตั้งแต่เวลา
สิบโมงถึงสามทุ่มค่ะ
เย้
มีเมนูหลากหลายให้เลือกเลยจ้า
และมุมสลัดบาร์ของเรานะคะ มีแต่ผักสดๆนะคะ มีเสิร์ฟ หกสิบ กว่าชนิดค่ะ และตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เป็น superfood ค่ะ จะมีธัญพืชแนะนำลูกค้าได้เยอะเลยค่ะ และบรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะมีที่นั่งมากมายรองรับลูกค้าแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ แตงโมค่ะ ที่นี่ sizler โรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมานยินดีต้อนรับค่ะ
และวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเมนูใหม่นะคะ เป็นสปาเกตตี้ไก่ขี้เมานะคะ มีปลาทอด fish and chips ค่ะ แล้วก็
pork loin ค่ะ เซตนี้จะเป็นเซตอิ่มคุ้มนะคะจานนี้จะเป็นสามหนึ่งเก้าค่ะ อันนี้สามห้าเก้าแล้วก็นี้เป็นสามเก้าเก้ารวมสลัดบาร์แล้วก็เครื่องดื่มแล้วเรียบร้อยนะคะ
ฟรีไม่อั้นนะคะ สลัดบาร์เรามีเติม และอย่าลืมนะคะ มีไอศครีมโยเกิร์ตนะคะ มาใหม่ อยากให้เชิญชวนแล้วก็มาลองกันเยอะๆนะคะ ค่ะ และเป็นเมนูไก่สปาเกตตี้เมานะคะ ราคา สามร้อยห้าสิบเก้า บาท
อันนี้นะคะจะเป็น fish and chips ค่ะ ราคาสามหนึ่งเก้าค่ะ
และเมนูหมูพกลอย หมูพริกไทยดำนะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
สายปลาก็มีนะคะ เซตนี้จะเป็นเซตปลากระพงค่ะ เซตนี้จะเป็นสำหรับสายอีสานนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ จะมีพร้อมข้าวเหนียวแล้วก็ซอสแจ่วนะคะ
และอันนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
เป็นมาใหม่แนะนำเป็นไอศครีมโยเกิร์ตนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ กดง่ายๆแค่นี้ อย่าลืมมาลองชิมกันนะคะ โยเกิร์ตไอศครีมค่ะ และอย่าลืมนะคะ มารับประทานความอร่อยที่ sizler
วันนี้นะคะจะพาไปร้านที่รับเย็บขากางเกงในศูนย์การค้าที่ไหนเหรอ ก็ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีสมาน
สวัสดีค่ะ ชื่อเม่งนะคะ วันนี้จะมาขอประชาสัมพันธ์เรื่องเปิดร้านใหม่นะคะ อ่าร้านลีอีกค่ะ เป็นร้านซ่อมเสื้อผ้านะคะ ซ่อมเสื้อผ้าทุกชนิดนะคะ จะเป็นตัดขา กางเกงหรือว่า เก็บทรงทุกอย่างค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการจะทำออเดอร์นะคะ ก็มีค่ะ เพราะว่าที่ร้านเราจะมีโรงงานแบบว่าทำออเดอร์ทุกประเภทเลยค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับพี่ไข่มุกพนารายณ์รายการบันเทิงห้าวาไรตี้ช่องห้านะคะ บ๊ายบาย